ยังไงก็ต้องถึงแปดครับ เอาละครับ ปลดล็อกได้แล้วครับ ปลดล็อกได้แล้วต่อยลำตัวสับศอกแทงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับเช็คบิลนี่คือเกมการต่อสู้บนสังเวียนเลือดนะครับนี่ครับแทงเข้าไป
ก็ถือว่านับนี่ก็ให้นักมวยได้หายใจด้วยครับ
เอาละครับ นับแปดครับสองนับกับยกที่หนึ่งครับมาครับสับศอกมาต่อครับขวาฮุกซ้ายไม่ไหวครับโบกมือบายบาย
เรียบร้อยนะครับครั้งที่สามนี่ไม่ต้องนับเลยนะครับก็อย่าหมัดเลยครับ
มันมันเป็นชุดครับหนึ่ง
เนี่ยครับ
สอง
โอ้โห ดุดันมากๆครับ
ดูครับนี่
ซ้ายครับศอกพากาศฮุกขวาเตะซ้ายครับ
อือหือ
ถีบเอาไว้ครับขยับเข้าไปครับก้องไกลฮุกขวาครับโอ้โหฮุกขวาแล้วก็ซ้ายตรงครับ
มา รอดโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ย
ไม่ต้องนับเลยนะครับซ้าย
ครับ
เรียบร้อยครับ
อ่า เอาละครับเป็นประสบการณ์ของแพทริกนะครับ ใช่ต้องบอกว่าโดนหนักจริงๆ
กรรมการเสมาทิพย์คีรีนี้จะยืนอยู่ห่างมากนะครับ
แน่นอนครับอยู่ฝั่งซ้ายถูกต้องแล้วครับอย่ามาฝั่งนี้อย่าไปฝั่งโน้นโอ้
ครับ โอ ย้เรียบร้อยครับกรรมการนับครับไม่ไหวจริงๆครับโดนหนักมากๆครับ
ย อื ดูกรรมการครับถอยดีกว่าไม่กล้าเข้าถอยไว้ก่อนเฮ้ยระวังตัวไว้ก่อนเฮ้ยเอาไงดีเอาไงจะจับไม่จับปล่อยเลย
เออ พอพอครับพอพอ
ลอยตัวครับอย่างนี้
ซ้ายครับแต่ว่าต่อยไม่แม่นครับโอเตะหลุดครับ
แหมดึงสวยครับแหมโอ้ยลูกนี้
ขวาตรงครับ
ถึงขนาดกรรมการต้องสับยับแล้วครับโอ้โห
โดนเต็มเบ้าตาครับแล้วบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
โอ้โห
โอ้ยเศร้าแล้วอุ้ยไม่เอาครับพี่กระป๋องลอดกายเข้าไปอย่างนี้ครับไม่ได้ตั้งตัวครับ
ครับ โอ้โห
โอ้
คือเนี่ยครับคือ เป็นลูกเข็มขัดสั้นนะครับคาดไม่ถึง
โอ้โหเหมือน
คือปกติต้องออกซ้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัด
เหมือนงูไม่หยุดแล้วครับ
<laughs> ไม่หยุดแน่ครับดุครับ วันนี้เอาฮุกซ้ายหมัดขวาตรง
ดูแล้ว
โอ้โหนี่แบบ นี่ทวนเข็มนาฬิกามาตลอดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วมุมนี้มุมนี้ออกไม่ออกครับพลิ้วไม่ก็โดนนวดมาตลอดครับ
โอ้โหโอ้ย
แม่กรรมการนี่ใส่เสื้อไทยไฟน่านด้วยนะครับกระซิบรัก บรรลือโลกครับที่น่านที่เสียโชติบางแสนนะครับ ไปเป็น
นี่ฮะหัวใจยังสู้มา
สู้ครับ
มาต่อครับ
เอาละครับขยับเข้าไปครับไซโยกเช็คระยะแล้วนะครับหมัดขวาเช็คระยะโอ้โหเตะซ้ายครับโอ้โหวันนี้โหดเหลือเกินคอครับ
อุ้ย
ดูฮะ โดนเหลี่ยมเหมาะหมิงมากๆครับโอปากเข้าให้ครับโอ้โห พระเจ้าประคุณเอ้ยเซไปโดนแข้ง